สวัสดีเจ้า วันนี้จิ๊บจะปามาเยียะเมนูน้ำพริกปลากระป๋องเจ้า เมนูนี้เป๋นเมนูง่ายๆ วัตถุดิบหลักๆ ตี้ใจ๊ในวันนี้นะเจ้า ก็จะมีปลากระป๋องเจ้า สองกระป๋อง ใจ๊เป๋นยี่ห้อหยังก็ได้ แล้วก็มีหอมเตียม แล้วก็หอมแดงเจ้า แล้วก็มีพริกสีส้ม อันนี้ใจ๊ 4 เม็ดเจ้า แล้วก็มีพริกจินดาแดง พริกขี้หนูสวนนะเจ้า แล้วก็มะนาวหนึ่งลูกเจ้า มา เฮาไปเริ่มเยียะกั๋นเลยเจ้า อันดับแรกนะเจ้า เอาพริกกระเทียมอะหยังทุกอย่างลงไปจี่ในกระทะก่อนนะเจ้า ใส่ลงไปเลยเจ้า เติมน้ำไปแหมสักหน้อยนะเจ้า ได้จี่ง่าย ใจ๊ไฟอ่อนนะเจ้า ก่อยๆ จี่ไป อันนี้หื้อมันกลนของเลยเจ้า ปอได้สีเกรียมประมาณนี้ น้องจะตักขึ้นพักเจ้า ใส่ถ้วยได้เลย ไปต๋ำกั๋นเลย ใส่ทุกอย่างไปต๋ำได้เลยเจ้า ต๋ำบ่ต้องแหลกนัก หื้อได้ประมาณนี้เจ้า จากนั้นหื้อเอาจิ๊นปลากระป๋องเนี่ยลงไปต๋ำเจ้า ก่อยๆ ต๋ำนะ เดี๋ยวน้ำปลากระป๋องมันกระเด็นใส่ ปอต๋ำแหลกแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็จะเอาไปผัดในน้ำมันเจ้า ขั้นตอนก๋านผัดกะหื้อเหยาะน้ำมันลงไปหน้อยนึ่งเจ้า บ่น้อยละอันนี้ จากนั้นก็หื้อเอาน้ำพริกเจ้าลงไปผัด ใส่น้ำปลากระป๋องลงไป รสอย่างสักหน้อย ใส่ชูรสนิดหน่อย แล้วก็น้ำป๋าแหมเล็กน้อยเจ้า ใส่น้ำป๋าไปแหมน้อยนึ่ง ใส่ลูกโดดลงไปเจ้า บีบมะนาวลงไป อันนี้ลองจิ้มมาก่อน ใส่มะนาวแหมน้อยนึ่ง น้ำป๋าแหมนิดนึ่ง อร่อยมาก เสร็จแล้วเจ้ากับเมนูน้ำพริกปลากระป๋อง ผ่อ น่ากิ๋นขนาด ปะกั๋นใหม่กับเมนูต่อไปเน่อทุกคน ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามตวยเน่อ สวัสดีเจ้า